ขอเจริญพรวันนี้ก็จะเอาข้อคิดดีๆจากเทียนไข คือเทียนที่เราจุดนี่แหละมาฝาก เทียนไขนั้นเป็นสิ่งที่อยู่กับมนุษย์ มาช้านาน ทุกคนต่างรู้ดีว่าเทียนไขนั้น ให้แสงสว่าง หากเรามองเทียนไขเล่มหนึ่งว่าเป็นเพียงสิ่งของก็ไม่อาจรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันได้ เทียนไขหนึ่งเล่มเมื่อจุดขึ้นมาแล้วก็จะหลอมละลายหดสิ้นลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็จะมอดดับลง เปรียบเสมือนชีวิตของคนทุกของคนคนหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมจะ ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาและมอดดับลงในที่สุด เทียนไขหนึ่งเล่มหากมีขนาดใหญ่ก็จะสามารถตั้งอยู่ได้นาน ไม่ล้มลงกับพื้น และไม่ทำให้บริเวณใกล้ๆลุกเป็นไฟเปรียบเสมือนชีวิตคนเราเนี่ยหากเรามีความมั่นคงในชีวิต เราก็สามารถพึ่งตนเองได้ ทำอะไรได้ด้วยตนเองโดยไม่ทำให้คน ที่เรารักนี้เดือดร้อนคือพ่อกับแม่ของเรา เทียนไขหนึ่งเล่มหากมีขนาดที่ยาวก็สามารถให้แสงสว่างได้นาน เปรียบเสมือนชีวิตของคนยิ่งมีชีวิตอยู่นานยิ่งควรสร้างประโยชน์ ให้ คนรอบข้างเพื่อไม่ให้ชีวิตหนึ่งต้องดับลง อย่างสูญเปล่า เพื่อไม่ให้อับอาย อับอายเทียนไข ที่ยอมให้ตนเองหลอมละลายเพื่อให้แสงนวลละออนี่แก่ทุกคน เทียนไขหนึ่งเล่ม หากอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมเช่นมีลมมีความชื้น ก็จะไม่สามารถจุดได้เปรียบเสมือนชีวิตคน หากอยู่ในที่อโคจรแหล่งซ่องสุมนี่ ก็จะ มีแต่ความวิบัติเกิดขึ้นกับตัว เมื่อได้รู้ถึงประโยชน์ของเทียนไขเล่มน้อยๆแล้วนี่ลองย้อนมองกลับมาที่ตัวของเราดูว่าของตัวเราเองดูว่า เราได้ทำอะไรให้ สมกับที่ได้เกิดมา แล้วหรือยัง เราทำอะไรเพื่อผู้อื่นบ้าง อย่าให้ทุกๆคนอยากให้ทุกๆคนเนี่ยระลึกถึงอยู่เสมอว่าเมื่อคุณเกิดมาแล้วก็เหมือนเทียนไขชีวิตของคนที่ถูกที่ถูกจุดขึ้น ทุกวินาทีที่คุณหายใจนี่ก็เหมือนเปลวไฟที่หลอมละลายเทียน นั่นคือชีวิตของคุณกำลัง สั้นลง สั้นลงเรื่อยๆหากคุณอยู่ตัวคนเดียวไม่ทำอะไรแสงเทียนนั้นก็จะดับลงอย่างน่าเสียดาย แต่ถ้าเทียนเล่มนั้นจุด ต่อแสงสว่างนั้นไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้โลกนี้สว่างสดใสไปด้วยแสงเทียนอย่างไม่รู้จบ ก็เหมือนดังชีวิตของคนเรานะญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เอา ธรรมะเทียนไขนี่แหละมาฝากญาติฝากโยมขอเจริญพรนะที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และติดตามเพื่อความรู้นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอเจริญพร